ค่ะวันนี้เราจะมาแสดงวิธีการต่อ ROM แบบที่ หน่วยความจำไม่เท่ากันนะคะ ก็คือจะต่อแบบ 16 บิต 16 กิโลไบต์ 8 กิโลไบต์ 16 กิโลไบต์ แล้วก็ 8 กิโลไบต์ค่ะ โดยที่เราต้องเริ่มจากว่าเราต้องรู้ก่อนว่า 8 กิโลไบต์ มีความจำเท่ากับ เป็นเลขฐาน 16 นะคะ ก็คือ 2000 ฐาน 16 ค่ะ นี่คือความจุของ 8 กิโลไบต์ ส่วน 16 กิโลไบต์ มีความจำเท่ากับ 400 ค่ะ เป็นเลขฐาน 16 แล้วทีนี้เราก็จะมาลองไล่กันนะคะ ว่าถ้า CPU ส่งมา จะมีค่าอะไรมั่ง ก็คือเริ่มจากอันแรกเราจะให้เป็น 16 ก่อน ก็จะได้ว่า CPU จะเริ่มจาก 0 0 0 0 มี 2,000 เพราะฉะนั้นก็จะเป็นถึง อ๋อ เราจะเริ่มหา 16 ก่อน ก็คือมี 4,000 ก็จะเป็นถึง 3 เลข 3 นะคะ 3 F F F ต่อไปเราจะเอา 8 มาต่อ 8 กิโลไบต์มาต่อ เพราะฉะนั้นก็จะต่อจากอันนี้ ก็จะเป็น 4 0 0 0 จนถึง 5 F F F ต่อไปก็จะต่อ 16 ต่อ ไล่ต่อมาก็จะเป็น 6 0 0 0 จนถึง 9 F F F แล้วก็ตัวสุดท้ายเอา 8 กิโลไบต์มาต่อ ก็จะได้ว่า A 0 0 0 จนถึง B F F F นะคะ ทีนี้ เราจะสังเกตได้ว่าด้านหลัง ตรงนี้ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้ จะมีค่าเหมือนกัน นี่เหมือนกัน ซึ่งอันนี้เป็นเลขฐาน 16 แต่ว่าในวงจรเราจะคิดเป็นเลขฐาน 2 เพราะฉะนั้นเลขฐาน 16 ของ 0 ตัวเดียว มันจะประกอบด้วยเลขฐาน 2 4 ตัวก็คือ 0 0 0 0 อันนี้ก็เหมือนกัน ก็จะเป็น 0 0 เหมือนกันนี้ด้วย เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเอาไปต่อกับ ROM 4 ตัว นี่ 4 ตัว อ๋อ ตามนี้เลยก็ได้ค่ะ ต่อที่เรา ROM 4 ตัว ก็คือว่า อย่างเลขด้านหลังเนี่ยก็คือมันจะไล่จาก A0 มีที่เหมือนกันอยู่ 3 หลักของฐาน 16 ก็จะเอาถ้าคิดเป็นเลขฐาน 2 ก็3คูณ4เป็น 12 แปลว่า A0 ถึง A11 น่ะ เราสามารถเชื่อมต่อรวมกันทั้งหมดได้เลย ก็คือจะเชื่อมจาก CPU เข้ารอมตัวที่ 1 2 3 4 ตามที่เราวาดไว้อย่างนี้ เชื่อมต่อไปได้เลย ทีนี้ต่อไปส่วนที่ต่างคือในส่วนหน้า เราก็จะเอามาคิดในส่วนของ A12 A13 ต่อไป อ๋อ แล้วก็จะบอกว่า 8 กิโลไบต์เนี่ยค่ะ ก็คือจะมีความจำตั้งแต่ A0 ถึง A10 A12 ส่วน 16 กิโลไบต์จะมีความตั้งแต่ A0 ถึง A13 ทีนี้ เราก็มาดูเลขที่ต่างเนี่ยค่ะว่าเราจะมาเขียนได้อย่างไรบ้าง แล้วก็เอามาเขียนก็ค่ะ เขียนไปได้ฐาน 2 อย่าง 0 ก็จะเป็น 0 0 0 0 จนถึงเลข 3 ก็จะเป็น 0 0 1 1 ต่อไปเลข 4 นี้ก็จะเป็น 0 1 0 0 เลข 5 ก็เป็น 0 1 0 1 เลข 6 ก็จะเป็น 0 1 1 0 เลข 9 เป็น 1 0 0 1 A ก็คือ 10 ก็คือ 0 1 1 0 แล้วก็ สุดท้าย B 11 ก็คือ 1 0 1 1 อย่างนี้ค่ะ แล้วทีนี้เราก็จะสังเกตได้อีกว่าเลขท้ายเหมือนกันอีกแล้ว นี่ เป็นเลขเดียวกัน เพราะฉะนั้น เราก็จะเชื่อมเป็น A 12 แต่เมื่อกี้เราอยู่ที่ 11 จากนี้ถึง 11 คือเลขท้ายเหมือนกัน แต่อันนี้เลขท้ายเหมือนกันเหมือนกัน เลขท้ายเหมือนกันเช่นเดียวกัน เราก็เลยจะเชื่อม A12 เข้าด้วยกันได้เลย ทีนี้ความจริงยังเหลือ A13 แต่เราจะพักไว้ก่อน เราจะมาดูว่า เนี่ยเลขตอนท้ายเนี่ยมันเหมือนกันแล้ว เราจะเลือกให้ตัวไหนทำงานอย่างไร เราจะใช้ IC
138
ค่ะ 74LS 138 ก็คือตัวนี้ มาใช้เป็น decoder ในการเลือกว่าเราจะสั่งให้ROM ตัวไหนทำงาน ก็เริ่มจากว่า นี่ เราก็จะเอาตัวหน้าตรงนี้มาเขียนใหม่อีกทีนะคะ เพื่อเห็นชัดเจนขึ้น เดี๋ยวจะมาเขียนใหม่อีกรอบแป๊บนึงค่ะ 0 1 1 1 0 0 1 0 1 แล้วก็101 อย่างนี้ นี่เราจะสังเกตจากตรงนี้ ซึ่ง IC 74LS 138 เนี่ย เราก็จะใส่ได้ 3 ขาใช่ไหมคะ A B C อย่างนี้ก็มี 3 เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นขาออกเป็น Y 0 จนถึง Y 7 นะคะ แล้วก็จะสังเกตได้ว่า อย่างอันนี้ 000 จนถึง 001 เนี่ย เป็นของ ROM ตัวแรก ซึ่งก็คือมันก็คือค่าตรงนี้ก็คือค่า y 0 อันนี้ก็คือค่า y 1 เพราะฉะนั้นถ้ามีเลขสองนี้มาก็คือนี้ y 0 กับ y 1 ถ้าตัวใดตัวหนึ่งทำงาน เราจะเอามา AND กัน เพื่อจะให้ตรงนี้จะเป็นactive low ไม่ว่าจะเราจะให้เป็น active low แล้วก็จะไปเชื่อมตรงนี้ค่ะ เอามา AND กันแล้วไปเชื่อมกับ ROM ของ 16 ไบต์ 16 กิโลไบต์ที่เราตั้งไว้เพื่อให้มันทำงาน เพราะมันจะเป็น active low เราก็เลยเอามา AND กัน เหมือนกันตัวต่อไปเมื่อกี้อันนี้เป็น 101 101 เหมือนกัน ซึ่ง 101 เนี่ย เมื่อเราดูจากเหมือนเวลาเราใส่ค่าค่ะก็จะเป็น อ๋อ 0 0 1 0 อ่ะ 0 1 0 เหมือนกันปุ๊บ เราก็จะโยงเข้ามานี้ ส่วนตัวต่อไปจะเป็น 011 ถึง 100 เราก็ไปดูว่ามันคืออันไหน มันก็คือ 2 อันนี้ เราก็เลยเอามา AND กันเหมือนเดิม แล้วก็ไปต่อตัวสุดท้ายเป็น 101 กับ 101 เหมือนกัน เราก็สามารถต่อเข้าได้เลย อันนี้จะเป็นตัวสั่งว่าให้ ROM ตัวไหนทำงาน เป็นตัวเหมือนกับเป็นตัวเลือกว่าไอ้ตัวนี้ทำงานนะ ตัวนี้ทำงานนะ ทีนี้ สิ่งที่เราค้างไว้อยู่ก็คือ A13 เพราะว่าอย่างที่บอกว่า 8 กิโลไบต์เนี่ยมี A0 ถึง 12 ซึ่งเราต่อ 12 ได้แล้ว ต่อไปเหลือ A13 ก็คือว่า A13 เราก็จะมาสังเกตจากตัวหน้าเหมือนเดิม นี่ อันนี้ที่เราเมื่อกี้ที่เราเลือกเมื่อกี้ตอนแรกนี้เป็น A12 A12 ส่วนนี้จะเป็นไล่มาก็จะเป็น A13 A14 แล้วก็ A15 A12 เราใช้ไปแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะมาดู A13 ว่า อย่างนี้เราดูตัวท้ายสุดกับ A13 ว่ามันคือ 0 แล้วก็ไล่ไปถึง 1 ก็คือไล่จากน้อยไปมาก อย่างนี้ก็คือใช้ได้เลย เพราะฉะนั้น A13 จาก CPU เนี่ยค่ะ สามารถต่อเข้ากับ ROM ได้เลย ซึ่ง ROM ที่จะใช้อย่างที่บอกไปตอนแรกว่า A13 เนี่ยคือ 16 กิโลไบต์ ส่วน 8 กิโลไบต์เนี่ยมีแค่ถึง 12 เพราะฉะนั้นเราจะไม่สนใจ 2 ตัวนี้แล้ว เพราะเหมือนถึงกับเสร็จ 2 ตัวนี้แล้ว เพราะถือว่าเสร็จสิ้นแล้ว ที่เราสนใจอันแรกก็คือของอันนี้ แล้วเราดูว่ามัน0แล้วไป1เนี่ยถูกต้องแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะต่อ A13 แป๊บนึงนะคะ มาบรรทัด ดีค่ะ
มือมือมือ
อ่ะ เราจะต่อ A13 เข้าไปได้เลย ปุ๊บ นี่ เราก็ต่อ A13 เชื่อมไปได้เลย
ดำ
คนดำ จุด อ๋อ โอเค นี่ ต่อเชื่อมไป ทีนี้ตัวต่อไป เราก็มาสังเกตอีกว่า เราจะใช้อะไรได้มั่ง อ่ะ เราก็ดูว่า อันนี้ส่วนของอันแรกทำเสร็จแล้ว อันนี้ของ8เราไม่ดู นี่ของ8เราไม่ดู เรามาดูตัวนี้ต่อ อย่างอันเนี้ยมันไล่จาก1ไป0คือมันเรียงจากมากไปน้อยอย่างนี้ใช้ไม่ได้ เราก็จะมาดูในตัวถัดไปคือ A14 A14 ก็ไล่จาก1ไป0ก็จะใช้ไม่ได้อีก ก็ดูตัวถัดไป ทีนี้ A15 มาไล่จาก0ไป1ก็คือไล่จากน้อยไปมาก ก็คือมันจะเรียง address ได้แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ A15 ในการเชื่อมของ 16 กิโลไบต์ตัวที่ 3 เพราะฉะนั้นเราก็จะตีเส้น A15 นี่ เพื่อจะเอาไปเชื่อมกับตัวที่ 3 นะคะ สวยงาม ดีมาก ตีเส้น ตีเส้น พับนิดนึง นี่ แล้วก็ไปต่อนี่ ไปต่อตรงที่ A13 นี่ โดยภาพรวมก็จะประมาณนี้ แล้วซึ่งจะทำให้มันรันได้แล้ว เพราะว่าไม่ว่าค่าอะไรจะส่งมา พอ CPU ส่งค่ามาแล้วอ่ะ มันก็จะรันไปที่ ROM ต่างๆ ส่วนตัวที่เลือกว่าจะให้ ROM ตัวไหนทำงาน ก็คืออย่างที่บอกไปตอนแรกว่าจะเป็น A13 A14 A15 ที่จะเป็นตัวเช็คว่าตัวไหนจะทำงานค่ะ ก็การทำงานของการรวม ROM ที่ขนาดความจุต่างกัน ก็จะมีความซับซ้อนดังนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ